มะป่วน ชื่อวิทยาศาสตร์ Methefora grandiflora Kurz ชื่อวงศ์ Annonaceae ลักษณะเด่น ไม้ต้นไม่ผลัดใบ สูง 10-20 เมตร เรือนยอดเป็นพุ่มทรงเจดีย์ เปลือกเรียบสีน้ำตาล กิ่งอ่อนและใบอ่อนมีขนสีน้ำตาลหนาแน่น ใบเดี่ยว เรียงเวียนสลับสองข้างของกิ่งในระนาบเดียวกัน รูปรี ปลายเรียวแหลม โคนใบเว้า ผิวใบมีขนสีน้ำตาล ดอกออกเป็นกระจุก 2-3 ดอก ตรงข้ามใบ กลีบดอกเรียงสองชั้น ชั้นละสามกลีบ สีชมพูอมเหลือง รูปขอบขนาน ปลายแหลมและโค้ง ขอบกลีบเป็นคลื่น กลีบดอกชั้นในประสานกันคล้ายยอดโดม ผลออกเป็นกลุ่มๆ เมื่อสุกสีเหลืองมีขนสีน้ำตาลคลุม